แต่ช่วยโก้ไปปฏิกา
เฮ้ยทำงานทำงาน
ไม่รู้มันตายยังตากล้องหรือว่า
เออมาตากล้อง
เฮ้ยตามไปตัวดิไอออน
ไอ้บ้าเลย
เป็นตัว
เนี่ยเนี่ยแค่นี้เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
แต่ไม่ดูเนี่ย
ไม่เหนื่อยแล้วเหรอ
ทำไมมันไม่พัฒนากันแล้ววะ
เฮ้ยรอ
โอ้ยเอาเอา มึงเล่นเพลงกันจาเลยเนาะ แม่งฟังเพลงกันจาเลย มันเล่นเพลงกันจาเลยอะ
เฮ้ย เก็บไว้ดีก่อน บอกว่าเปิดอยู่บน
ตากล้องเก็บกล้องกันเถอะเดี๋ยวตากล้อง เพลงกันจาพี่
โอ้ยมัน
เฮ้ยใหญ่มันก็ยาวนะ
โลได้โลสี
มันโลได้แบบไหนวะเนี่ย
ลุกเราลอกกันบ้านแค่ ล็อกกันต่อ
ปากกาเกา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะอย่าเลย
ทำงานสารไงครับเร่งรีบทำ เล่นเพลงกระจาดนี้เลยเหรอ
มันไม่ใช่เทกระจาดดิเขาเรียกเทกระจาย
เฮ้ยเมื่อกี้เราว่าโดนนิดเดียวนะ ล่วงเลย
ล่วงหมด ไม่เพลงกระจาดเลยตัดลูก
เย้ เย้เชลซีได้แชมป์ยูฟ่า เชลซีได้แชมป์ จะลงถึงไหมโอ้ย เย้เชลซีนะบาซ่า
เฮ้ยรู้สึกมันเบี้ยวนี่ถอยหน่อย
แต่ตากล้องทำไมไม่พักกล้องกันล่ะ
ไม่รับพักไม่ต้องพัก
ไม่พักหรอกไม่ได้มันจะรู้เรื่องไงล่ะนี่
ไม่พักไม่ได้ต้องถ่ายรูป
ตาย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 
เฮ้ยอะไรเดี๋ยวเราดู
เอาสินี่ทีมกูอ่ะเออ เดี๋ยวนึกว่าคนจะทำไม่มีทีม เฮ้ยสมาชิกกูเกินห้องเลย เนี่ยมึงด้วยตอนนี้ไม่
มึงอย่าเต็มห้องเลย
มิด ถ่ายรูปดิ
มึงนั่งหน้ากู เตรียมตัวเตรียมใจไม่ได้แล้ว
โอ้ยแพ้นี่
โอ้มันนานแล้วแน่ใจ
เฮ้ยนี่ของ
เชื่อไหม
ปากเยี่ยง ทำงานตัวไม่เต็มที่
ใครใครตัดเล็บ
ตัด